อันนี้กี่ดอกนี่
เก้าครับ
นะครับกำลังไหว้ เจ้าที่เจ้าทาง ไหว้ครูนะครับ
พี่ดิวเอาเก้าเอาเก้าดอก สวรรค์ มาเอาไปเด้อไปเด้อไปเด้อตั้งใจเด้อ
ตั้งนะโมสามจบนะครับ
พี่ดิวฝั่งตรงนั้นบันไดฝั่งตรงนั้น ได้ปะล่ะ แข็ง
นะครับ ได้ปะล่ะพี่ดิว
นักร้องเขาต้องจับดินอย่างนี้นะ แล้วก็อย่างเงี้ย
งานทุกท่านที่มาจากสภาวัฒนธรรมวันนี้นะครับมือนี่เบิ้งสภาที่หลับพี่น้องให้กว่างานใหม่เมี่ยงขอนแก่นผมได้นี่ ป้าขอเสียงปรบมือหน่อยครับ วันนี้รู้สึกได้รับเกียรติมากๆนะครับเพราะว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่แต่งตัวจัดเต็มมากวันนี้เจ้าภาพกับบทสู่เลยพี่น้องเบิ้งที่หลักเจอไหมคุณแม่ไปคือแบบสวยงามมากในฐานะผมก็เป็นคนอีสานบ้านเฮาครับเป็นคนอุดรธานีกะมาตั้งถิ่นฐานอยู่ขอนแก่นครับก็ตั้งใจมาอยู่ขอนแก่นก็ ครั้งนี้ก็ถือว่ามาเริ่มต้นใหม่ที่นี่สร้างออฟฟิศสร้างบริษัทที่นี่นะครับกับขอฝากเนี่ยฝากตัวกับพี่น้องชาวขอนแก่นนำนะครับรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมแม่แม่ทางขอนแก่นด้วยก็ถ้าเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งของคนขอนแก่นแล้วครับถ้ามีอย่างเป็น แรงผลักดันหรือหรือว่าเป็น หนึ่งฟันเฟืองให้กับชาวขอนแก่นที่จะ พัฒนาบ้านเมืองเราเนาะอันสร้างชื่อเสียงไปน้ำกัน อีกทางคุณแม่เพิ่นก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรทางสภาวัฒนธรรมนี่เพิ่นก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมบ้านเฮาผมกับสิสืบสานวัฒนธรรมชาวขอนแก่นชาวอีสานบ้านเฮาอีกต่อไปนะครับผมกับเป็นหนึ่งฟันเฟืองที่จะพัฒนาพี่น้องไทยขอนแก่นให้แบบว่ามวลไปน้ำกันมวลซืนโฮเซลไปน้ำกันนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับทางทีมงานสภาวัฒนธรรมหน่อยครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอกราบขอบพระคุณดรสมยงแก้วสุพรรณค่ะประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น